คอมเมนต์ชาวฟิลิปปินส์หลังไทยชนะเกาหลีใต้ สาม เซตรวดศึกคัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ คอมเมนต์ชาวฟิลิปปินส์คนแรกกล่าวว่าดูเหมือนว่าทีมจากเอเชียจะดูอ่อนแอลงในปีนี้ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าทีมเกาหลีใต้แย่จังแม้แต่ทีมไทยชุดสองก็ยังสามารถเอาชนะพวกเขาได้ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าเป็นการแข่งขันที่ดูห่างชั้นกันมาก คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าทีมไทยโชคดีจริงๆที่ได้อยู่ในกลุ่มนี้มีทั้งเกาหลีใต้และโคลอมเบียถือว่าเป็นชัยชนะแบบฟรีๆสำหรับประเทศไทย คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่ารู้สึกอิจฉาประเทศไทยจังเพราะว่าผู้เล่นของพวกเขาอยู่ในรุ่นเดียวกันกับวันเดชและจาจาแต่ดูพวกเขาตอนนี้สิพวกเขาแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆและมาไกลมากแล้วกำลังจะเข้าใกล้โอลิมปิกในอีกไม่ในขณะที่พวกเรายังไม่มีทีมชาติเลยพวกเขาบอกว่า พี วี แอล สำคัญกว่าพวกเขาทำตัวเหมือนกับอยู่มัธยมอยู่เลยโชคดีนะไทยแลนด์คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าและพวกเขาก็ยังโชคดีด้วยเพราะว่ามีเอสโคล่าเป็นสปอนเซอร์ดูแลเกี่ยวกับชุดแข่งขันและทุกครั้งที่พวกเขากลับบ้านก็จะได้รับเงินโบนัสหนึ่งล้านบาท คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าน่าเสียดายที่นัดแรกทีมไทยแพ้ให้กับเยอรมนีอีกแค่นิดเดียวพวกเขาโอกาสเอาชนะได้เหมือน คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าการรับเสิร์ฟของทีมไทยในนัดที่พบกับเยอรมนีถือว่าแย่มาก คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าจริงและนัดที่พบกับอิตาลีก็น่าเสียดาย คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าฉันคิดว่าควรให้พรพันธ์เป็นมือเซตตัวหลักก่อนในช่วงแรกบางทีรูปเกมของพวกเขาอาจจะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าฉันคิดว่ารูปเกมมันเปลี่ยนไปเมื่อมีนุสราอยู่เนื่องจากเธอไม่ได้เข้าร่วมแข่งขันมาหลายปีแล้วพรพันธ์เหมาะสมที่จะเป็นมือเซตตัวหลักจริงๆคอมเมนต์ถัดมากล่าวว่าในช่วงสองปีที่สิริมาเข้ามาอยู่ในทีมเธอได้แสดงให้เห็นแล้วว่าไม่สามารถแทนที่พรพันธ์ได้แล้วมือเซตหน้าใหม่ก็ยังคงได้รับบาดเจ็บอยู่ดังนั้นจึงไม่มีทางเลือกและเรียกตัวนุสรากลับมาสู่ทีมชาติอีกครั้ง